เข็มทิศชีวิต 2 ตอน 9 กินผักระดับองค์กร มีการพูดถึงกันถึงการทำให้องค์กรเห็นความสำคัญของการดำเนินธุรกิจ อย่างมีความรับผิดชอบ ต่อพนักงาน ต่อผู้บริโภค ต่อสังคม ต่อโลก และสิ่งแวดล้อม หลายองค์กรรับรู้เข้าใจกำหนดนโยบายและถึงเวลาตัดสินใจตรงหน้าที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ต่อคุณภาพชีวิตของผู้คน ต่อโลก ต่อสิ่งแวดล้อม องค์กรตัดสินใจอย่างไร ถ้าองค์กรไม่เข้าใจว่าการมุ่งประโยชน์เฉพาะหน้าไม่จริงใจต่อกฎแห่งธรรมชาติที่เราต้องมอบสินค้าและ บริการ จากศักยภาพสูงสุดของเราให้เป็นประโยชน์ต่อโลก ไม่จริงใจต่อพนักงาน ต่อคุณภาพของผู้คนและโลก เขากำลังวางยาพิษตัวเองในระยะยาว ทุกวันนี้หลายองค์กรที่เคยใหญ่โต คับโลกต้องล้มละลาย เพราะ ขาดความจริงใจต่อจุดมุ่งหมาย แรกขององค์กร มัวมุ่งไปที่มีการสร้าง สินทรัพย์ที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อใคร นอกจากทำให้ราคาหุ้นมูลค่าทางบัญชีของบริษัทสูงขึ้น มัวมุ่งไปในที่การสร้างสินค้าและบริการที่ไม่จโรงชีวิต ผู้คนทั้งทางกายและทางใจ เราอาจตกแต่งรูปลักษณ์ภายนอกได้ชั่ว ระยะหนึ่ง แต่สิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมภายนอกจะปรับตัวสะท้อนสอดคล้องความจริงภายใน เป็นสมดุลของธรรมชาติ เข็มทิศ วันนี้องค์กรของเรากินผักหรือยัง กินผักระดับพนักงาน ถ้าพนักงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ซึ่งหมายรวมถึงครอบครัว บริษัท กลุ่ม สำนัก สมาคม ประเทศ โลก เห็นว่าเป้าหมายแห่งการเติบโตดีงามมั่นคงขององค์กร เป็นเป้าหมายของตัวเอง การกดดันยอดขาย การผลักดันการสร้างแรงจูงใจ และกลายเป็นเรื่องรอง เพราะพนักงานเห็นประโยชน์ที่องค์กรมอบให้เรา มอบให้กับชีวิตผู้คน ทุกอย่างที่เขาทำลงไปถูกส่งมอบต่อ ทำให้ชีวิตผู้คนบนโลกนี้ดีขึ้น ในขณะที่เขาได้พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองด้วย เพราะพนักงานเห็นว่าองค์กรมีความจริงใจต่อโลก จริงใจต่อชีวิตที่ดีขึ้น ต่อประโยชน์สุขของพนักงาน พนักงานก็จะมีเป้าหมายร่วมกับองค์กร มุ่งพัฒนาตัวเองและพัฒนาองค์กรไปพร้อมกัน พนักงานที่ขี้โกง ธรรมชาติไม่จริงใจกับตัวเอง ส่งมอบตัวเองด้วยการทำประโยชน์น้อยกว่าศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ไม่ขัดเกลาความรู้ความเข้าใจ ทักษะ ความอดทน ความเข้าใจผู้อื่น เข้าใจสถานการณ์ ความเอื้อเฟื้อ เมตตา ยุติธรรม รู้จักขอบคุณโลก ขอบคุณองค์กร เขาอาจจะเอาตัวรอด ไปได้ในระยะสั้นๆ แต่ทำลายตัวเองอย่างสิ้นเชิงในระยะยาว ธรรมชาติจะจัดสรรสิ่งที่เขาควรได้รับสมควรที่สุดกับสิ่งที่เขาเป็น ถ้าเขาทำงานดูแลอย่างจริงใจ เหมือนองค์กรเป็นของตัวเอง ประโยชน์ขององค์กรเป็นความสุขของเขา สร้างสรรค์ รอบคอบเหมือนเป็นธุรกิจของตัวเอง ธรรมชาติก็จะจัดการให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาเป็น แม้เบื้องต้นอาจจะดูเหมือนเรื่องร้ายๆ เช่น ไปเจอเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานที่อิจฉา ขี้โกง จนเขาต้องลาออกจากงานไป แต่ก็เพื่อเป็นการสร้างความยิ่งใหญ่ รับผลตอบแทนจากธรรมชาติที่คู่ควรกับสิ่งที่เขาเป็น แต่ถ้าสิ่งที่องค์กรทำ ทำลายชีวิตของความเป็นอยู่ที่ดีงามของผู้คน ทำลายธรรมชาติ ทำลายโลก แล้วพนักงานยังทำ หัวใจตัวเองให้ตื้นเขิน ชินชา ไม่รู้สึกรู้สากับผลกระทบของสิ่งที่องค์กรทำ เป็นความทุกข์ ยากของผู้อื่น ทั้งพนักงานและองค์กรก็จะยิ่งห่างไกลจากความตื่นรู้ ห่างไกลจากชีวิตที่สมบูรณ์ ห่างไกลจากดาวนำทาง ห่างไกลจากการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง รอเวลาที่ธรรมชาติใจดีส่งบทเรียนมาเตือนเพื่อให้เรียนรู้เปลี่ยนแปลงใหม่ๆ มีชีวิตที่งดงาม เข็มทิศ วันนี้คุณกำลังทำงานเพื่อส่งชีวิตตัวเองไปที่ไหน กินผักระดับโลก ในอดีตที่ผ่านมามนุษย์พัฒนาความเป็นอยู่ที่ดี โดยเน้นที่มาตรฐานทางเศรษฐกิจ ใช้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ในการหาประโยชน์จากธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่เกิดต่อโลกคือ สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม เสื่อมทราม ทรัพยากรธรรมชาติหมดไป ปล่อยความเสียสู่โลกเกินกว่าที่ธรรมชาติจะรับไหว เราปล่อยก๊าซเสียจนเกิด มลภาวะ ฝนกรด ทำลายป่า ทะเลสาบตาย สร้างสภาวะเรือนกระจก อุณหภูมิในโลกร้อนขึ้น เปลี่ยนสภาพแวดล้อมจนสัตว์ต่างๆทยอยสูญพันธุ์ เรามีความคิดผิด เห็นผิด คิดว่าเราเป็นเจ้าของธรรมชาติ อยู่เหนือธรรมชาติ ชีวิตสัตว์ ทรัพยากรธรรมชาติที่ อยู่เพื่อตอบสนองความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของเรา คิดว่าต้องได้ ต้องมี จึงจะมีความสุข แบ่งแยกตัวเราออกจากคนอื่น ครอบครัวอื่น บริษัทอื่น ประเทศอื่น เราคิดว่าการที่เราได้บทความสูญเสียคนของคนอื่น เป็นเรื่องธรรมดา ประเทศอเมริกาประเทศเดียวมีคน 5% ของคนในโลก ใช้ทรัพยากร 40% ใช้พลังงาน 30% ของทรัพยากรและพลังงานที่ใช้ในโลก นำขยะมีพิษของตัวเองไปทิ้งในประเทศที่ยากจน เรารักประเทศของเรา ดุจบ้านเมืองเกิดเมืองนอน ความจริงแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่เพื่อรับใช้ประเทศของเราเท่านั้น เรายังมีหน้าที่ต่อโลก หากเราเพียงขยับที่ยืนนะผม มองโลกจากจุดยืนไกลขึ้น เห็นโลกกว้างขึ้น โลกนี้คือบ้านของเรา 10,000 ปีที่แล้ว มนุษย์ปฏิวัติเกษตรกรรมตั้งแต่แหล่งสร้างอารยธรรม 250 ปีที่แล้ว มนุษย์ปฏิวัติอุตสาหกรรมผลิตสินค้า ได้ในปริมาณมาก วันนี้มนุษย์กำลังเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำ ว่าหนทางที่เดินมาทำลายโลกทำลายบ้านตัวเอง เราอาจจะคิดแบบไร้ความรับผิดชอบ ว่าถ้าโลกนี้พังลงไป เราก็ย้ายไปอยู่บนดาวอังคาร และวันนี้เราก็กอบโกยผลประโยชน์จากคนยากคนจนในประเทศยากจนด้วย กติกาภาษีกติกาการค้าโลก ผ่านทรัพยากรธรรมชาติในประเทศที่มีกำลังน้อยกว่าจนประเทศ มหาอำนาจได้ผลประโยชน์มหาศาล มีเงินเข้า ทดลองการเดินทางในอวกาศ คิดถึงการอพยพประชากรไปดาวอื่น ในราคาที่จ่ายโดยคนยากจนในประเทศด้อยพัฒนาที่จะถูกทิ้งไว้ในโลกที่กำลังถูกทำพัง เรา แหงนหน้ามองฟ้ามองดาวอังคาร แต่ลืมเปิดตาดูบ้านตัวเอง ตื่น เราต้องตื่นแล้ว ลืมตาตื่นขึ้นมา ดาวอื่นเป็นความฝันหรือถึงว่าเป็นความจริง เราจะทำลายแล้วอพยพไปแล้ว อีกสักกี่ครั้ง เราจะเหลืออะไร เป็นความภาคภูมิใจ เราจะสอนลูกหลานเรื่องความรับผิดชอบได้อย่างไร เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยี แต่ต้องไม่ลืมการพัฒนามนุษย์ให้มีปัญญา ให้มีปัญญานะผม ให้มีปัญญา เข้าใจโลก เข้าใจความจริง เข้าใจกฎแห่งธรรมชาติ มีจิตใจที่เข้มแข็งเอื้อเฟื้อเมตตา มีความสุข ได้ด้วยตนเอง เป็นอิสระจากสิ่งภายนอก เป็นมนุษย์ที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีจุดยืนเพื่อผู้อื่น เพื่อให้ความสงบสุข ความสามัคคี ความดีงามเกิดขึ้นในโลก เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ก็ศึกษาจาก เข้าใจความจริงที่มาที่ไปอย่างถ่องแท้ ก่อนยื่นมือ เข้าช่วยด้วยเมตตาด้วยเจตนา สร้างสรรค์ให้เกิด สิ่งดีงามจนเกิดผล ซึ่งต่างจากการถูก ยั่วยุปลุกปั่นโดยง่าย แล้วเข้าทำลายฝ่ายที่คิดไม่เหมือนตัวเอง เลือกยืน ข้างถูกตลอดเวลาในการแก้ไข ปลดเอกโลก จนลืมแก้ไขปลดเอก ปัญหาที่ไม่ได้สะสางของตัวเอง วันนี้เราต้องเปลี่ยนก่อนที่โลกจะให้บทเรียน เพราะถ้าเรารอจนธรรมชาติต้องปรับปรุงเอง จุดสมดุลของธรรมชาติอาจไม่มีมนุษย์อีกต่อไป สำรวจชีวิต เรารับได้หรือกับการมีชีวิตแบบผิวเผิน มีเป้าหมายที่จะมีแค่เงิน บ้าน รถ ตำแหน่ง เงินเดือน ทุ่มเทพลังในการดึงดูด รอคอยของที่เป็นเพียงเปลือกผิวเผินภายนอก เรารับได้หรือกับการเห็นภาพความรัก ครอบครัว แต่ลืมร่วมรับรู้ รู้สึกอยู่ตรงนั้น กับคนที่เรารัก ได้ยินทั้งสิ่งที่เขาพูดและไม่ได้พูดออกมา เพราะใจเราไม่ว่างพอ เรารับได้หรือกับการล้มแล้วลุกไม่ขึ้น มีชีวิตหลบซ่อนอยู่ในซอกหลืบเล็กๆ ใช้ศักยภาพตัวเองเพียงสั้นเดียว หลอกตัวเองว่าสบายดีอยู่แล้ว หลบอยู่ในอาณาเขตที่เคยชิน แต่ลึกๆหมดไฟโหยหาชีวิตที่มีคุณค่า มีความหมาย อยากตื่นขึ้นมาแบบกระปรี้กระเปร่า มีพลัง หรือเรามีภาวะวุ่นวายจนอ่อนล้าอยู่กับงาน เป็นห่วงเรื่องหนี้ ดูแลเรื่องหนี้ เป็นห่วงครอบครัว อยู่กับครอบครัวก็เหน็ดเหนื่อย รู้สึกไม่มีเวลาให้ตัวเอง พอมีเวลาอยู่กับตัวเองก็ทนตัวเองไม่ได้ รีบหยิบโทรศัพท์มาคุยเล่นอินเทอร์เน็ตหากิจกรรมทำตลอด หรือเปิดธรรมะกรอกหูตลอดเวลา ให้รู้สึกว่ากำลังทำบางอย่างที่มีคุณค่าบ้างก็ยังดี พอรู้สึกใจ พอรู้สึกว่าใจแบบว้าวุ่นสกปรกสกปรกมากๆครับผม ก็วิ่งเข้าวัด ออกจากวัดก็ยังหิว ยิ่ง วุ่นวายหนักกว่าเดิมหนีเข้าวัดไปโบสถ์เพราะคิดว่าจะได้รับคำตอบสุดท้ายที่แก้ปัญหาในใจ ชะล้างความสกปรกวุ่นวายใจที่ตัวเราเองทนไม่ได้ คิดว่าคนอื่น เรื่องอื่นจะเป็นตัวช่วยทำให้มันง่ายไป ง่ายๆและเร็วๆ เรารับได้หรือกับการที่วิ่งจนลืมถามตัวเองว่าทุกขณะที่เรากำลัง ทุกขณะที่เราเลือกแต่ผมกำลังนำชีวิตเราไปอย่างไร แล้วมันใช้เส้นทางพาเราไปสู่เป้าหมายที่เรา ต้องการจริงๆหรือ ลืมถามตัวเองว่า เหตุผลอะไรที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ จะทิ้งอะไรไว้ก่อนที่เราจากไป หรือเรามั่นใจว่า ฉันรู้สึกทุกอย่างดีทุกอย่าง อยู่แล้วทั้งๆที่ฉันกำลังรีบอ่านแบบกระสับกระส่ายรีบอ่านเพื่อจะรีบไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ต่อหน้าต่อตาความจริงคือ เราทนตัวเองไม่ได้เป็นมิตรกับความคิดของตัวเองไม่ได้เป็น เราไม่รู้ว่าเรา ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรา ไม่ตระหนักรู้และไม่ยอมรับได้ เราไม่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้และไม่ยอมรับมันทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เมื่อเราตระหนักว่าสิ่งผ่านมา เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราเริ่มตระหนัก เริ่มเห็นในสิ่งที่เราเป็นเริ่มรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ทันและยอมรับมันทุกอย่างจึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะผมก็เดี๋ยวเรามาต่อตอนต่อไปกันนะผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะผมหากข้าพเจ้าสื่อออกมาทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วไม่เกิดความเข้าใจไม่กระจ่างแจ้งกราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมญาณกับพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ